คัมแบ็กอีกครั้ง นุ่นเนตรชนกพร้อมรันวงการลิเกหลังผ่านมรสุมดราม่ากระหน่ำโต้ดังแล้วลืมตัวพร้อมเผยความในใจยังไม่กล้ารับบทดำดงล่าสุดอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ไม่ว่างแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้พร้อมกลับมารันวงการลิเกอีกครั้งกับนุ่นเนตรชนกที่หลังจากเจ้าตัวโดนกระแสดราม่าซัดเข้ามาอย่างกระหน่ำจนท้ายที่สุดเธอก็สามารถก้าวข้ามผ่านช่วงวิกฤตไปได้ล่าสุดนุ่นได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์เพื่อเคลียร์ชัดถึงปมประเด็นดราม่าทั้งหมดที่ผ่านมารวมถึงอัปเดตสถานะหัวใจที่ในตอนนี้ไม่ว่างอีกต่อไปแล้วพร้อมเผยถึงเรื่องงานยังไม่กล้ารับบทดำดงเพราะสาเหตุนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานุ่นเนตรชนกได้ออกมาเปิดใจพูดคุยผ่านรายการคุยแซบโชว์เพื่อพูดคุยอัปเดตชีวิตปัจจุบันของเธอหลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปนานนับหนึ่งเดือนพร้อมกล่าวถึงเรื่องปมประเด็นดราม่าทั้งหมดที่ผ่านมาโดยนุ่นได้กล่าวถึงช่วงกระแสดราม่าที่ผ่านมาประมาณว่าสภาพจิตใจช่วงนั้นทำให้เธอเลือกที่จะไม่เสพข่าวในโซเชียลอีกเลยอีกทั้งยังรู้สึกว่าตนแบกหนักจนรู้สึกว่ามันถาโถมเอามากๆพร้อมกล่าวอีกว่าแต่ตนก็ไม่สามารถจมดิ่งได้เป็นเวลานานเพราะว่ายังมีคนข้างหลังเช่นพ่อและแม่ที่เราต้องดูแลเขาอยู่จึงทำให้เธอต้องฮึดสู้พร้อมเดินหน้ารันงานตามที่ตนได้รับไว้ซึ่งนุ่นยังได้กล่าวถึงช่วงดราม่าตอนที่ไลฟ์สดเพิ่มเติมอีกว่าจริงๆแล้วเธอได้บอกผู้ใหญ่ก่อนหน้านั้นไว้แล้วแต่เธอก็เข้าใจได้ว่าเธอยังไม่ได้บอกคนรอบตัวโดยทั่วถึงจึงทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปมปัญหาที่บานปลายจนกลายเป็นดราม่าใหญ่โตสนั่นโซเชียลอย่างต่อเนื่องอีกทั้งนุ่นยังได้พูดเคลียร์ในประเด็นที่มีคนเคยกล่าวว่าพอดังแล้วลืมตัวอีกทั้งยังเลือกรับงานซึ่งนุ่นเมื่อเธอได้ยินดังนี้จึงรีบอธิบายว่าเธอไม่เคยลืมตัวเลยยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรก็ไม่มีใครรู้จักนุ่นเนตรหรือว่าดำดงในวันนี้และตัวเธอก็ไม่เคยลืมตัวเลยว่าต้นเกิดมาได้จากตรงไหนส่วนในเรื่องของการรับงานตอนนั้นมีกระแสว่าเธอไม่ได้เงินไม่รับงานซึ่งเธอยังยืนยันว่าเธอรับหมดในช่วงที่ผ่านมาแม้กระทั่งงานใจหรือที่เรียกว่างานฟรีเธอก็รับหมดเหมือนเดิมซึ่งนุ่นยังกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องที่หลายคนถามเข้ามาถึงเรื่องกลับไปเล่นกับคณะศรรามน้ำเพชรมีโอกาสไหมซึ่งเธอได้ตอบกลับไปว่าอยากให้เป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าตอนนี้หลายอย่างได้ปลดล็อกแล้วพร้อมย้ำว่าอยากให้เป็นเรื่องของเวลาถ้ามีโอกาสเธอก็พร้อมยินดีเสมอโดยเธอยังได้พูดถึงบทดำดงว่าในตอนนี้เธอยังไม่สามารถรับเล่นบทนี้ได้จริงๆด้วยเพราะว่าเธอยังมีความเกรงใจและให้เกียรติคณะเดิมอยู่เธอเลยจึงขอเลี่ยงไปก่อนพร้อมกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสามารถรับบทอื่นๆได้เหมือนเดิมไม่ซีเรียสยกเว้นดำดงที่ขอพักไว้ก่อนในตอนนี้อีกทั้งเธอยังยืนยันว่าเธอไม่เคยพูดเลยว่าจะเลิกเล่นลิเก ซึ่งเธอก็ยังงุนงงพร้อมกล่าวว่าไม่รู้ว่าข่าวออกมาได้อย่างไรเช่นกันโดยเธอยังได้ตอบถึงเรื่องที่เธอนั้นมี plan ที่จะได้ร่วมงานกับคณะลิเกอย่างเทพบุตรสุดที่รักว่าเธอได้เจอกับพ่อเอกชัยศรีวิชัยพร้อมกล่าวว่าหากเธอได้รับโอกาสที่ดีเธอพร้อมที่จะเข้าไปเป็นหนึ่งในคนที่ถูกรับเชิญและพร้อมที่จะเข้าไปร่วมงานด้วยอย่างแน่นอนเพียงแต่รอจังหวะดีๆเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอย่างเอกชัยศรีวิชัยยังได้เคยมาออกรายการสามแซ่บโชว์พร้อมกับสองหนุ่มอย่างนีโน่และแน็กกี้จากคณะเทพบุตรสุดที่รักเช่นเดียวกันพร้อมกล่าวถึงนุ่นว่าหากนุ่นอยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคณะนี้จริงๆก็พร้อมยินดีต้อนรับเสมอพร้อมเผยอย่างตรงไปตรงมาผ่านรายการสามแซ่บอีกด้วยว่าตนจะทำเพลงให้นุ่นเนตรชนกอีกด้วยงานนี้ทำเอาสาวนุ่นถึงกับยิ้มแก้มแทบปลิพร้อมยกมือไหว้ขอบคุณทางด้านเอกชัยยกใหญ่พร้อมกล่าวว่าเพิ่งได้ยินจากทางพ่อเอกชัยเช่นเดียวกันอีกทั้งยังกล่าวว่ามีโอกาสได้ร่วมงานแน่นอนพร้อมขอบคุณพ่อเอกชัยรวมถึงพี่นีโน่ที่ให้การต้อนรับเธอเป็นอย่างดีล่าสุดนุ่นเนตรชนกได้เผยถึงเรื่องสถานะหัวใจผ่านรายการด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอย่างสดชื่นพร้อมกล่าวว่าเดิมทีแล้วเธอมีคนคุยมาได้นานกว่าสามปีจริงๆแล้วเรื่องนี้เธอไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดบังแต่อย่างใดแต่น้อยคนนักที่จะรู้โดยนุ่นได้บอกเพิ่มเติมอีกว่าเป็นคนบางคนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ซึ่งหนึ่งในพิธีกรในรายการสามแซ่บโชว์อย่างคุณเบ้นพรชิตาได้ยิงคำถามรัวๆเลยว่าใช่เอ็ดหรือเปล่างานนี้ทำเอาสาวนุ่นถึงกับขำเลยทีเดียวพร้อมรีบตอบกลับอย่างไวเลยว่าไม่ใช่ค่ะโดยทางพิธีกรยังได้ถามเธออีกว่าเธอไม่สามารถบอกได้จริงๆเลยเหรอซึ่งนุ่นก็ทำได้เพียงแค่ขำพร้อมกล่าวกับพิธีกรว่าขอกระซิบได้ไหมอีกทั้งเธอยังกล่าวอีกว่าเธอไม่เคยลงรูปโซเชียลด้วยกันเลยแต่ที่แน่ๆก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นอกจากสถานะหัวใจจะไม่ว่างแล้วแถมหน้าที่การงานก็เรียกได้ว่าไม่แผ่วจริงๆเพราะแต่ละที่ต่างก็มารอต่อคิวพร้อมให้นุ่นได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมกันอย่างมากมายเรียกได้ว่าได้รับการต้อนรับที่ดีขนาดนี้อีกหน่อยคงได้เห็นผลงานใหม่ๆจากนุ่นไม่ช้าเกินรอแล้วล่ะค่ะ